อินฟลูเอนเซอร์สายท่องเที่ยวแบบเราออกทริปครั้งหนึ่ง 30-40 วัน ต้องขอบคุณ AIS ที่มีแพ็กเกจใช้งานต่างประเทศสุดพิเศษ เน็ตเยอะ ใช้งานได้ยาว สมัครก็ง่าย ผ่าน My AIS ล็อกอินเข้าใช้งาน My AIS ด้วย My ID ของคุณ ที่แถบเมนูด้านล่าง เลือกแพ็กเกจ ที่แถบด้านบน เลือกบริการระหว่างประเทศ ซื้อแพ็กเกจหรือตรวจสอบอัตราค่าบริการ roaming ประเทศที่จะเดินทาง เลือกประเทศที่ต้องการเดินทางเพื่อตรวจสอบค่าบริการ roaming เลือกแพ็กเกจ roaming ราคาประหยัด เลือกประเทศและแพ็กเกจการใช้งานที่ต้องการ สำหรับสายท่องเที่ยวเดินทางนานๆหลายวัน แนะนำ Serenade Ready to Fly Ultimate Asia USA ใช้งานได้ยาวนานถึง 40 วัน แตะที่รายละเอียดเพื่อดูเงื่อนไขการใช้งาน และแตะที่ถัดไป เลือกวันที่มีผลใช้งาน สามารถให้มีผลเริ่มใช้งานทันที หรือกำหนดวันใช้งานล่วงหน้าได้ 30 วัน แล้วแตะที่ถัดไป ตรวจสอบรายละเอียดการซื้อแพ็กเกจและเลือกยืนยัน รอรับ SMS แจ้งยืนยันการสมัคร เพียงเท่านี้ก็พร้อมเดินทางใช้งานไปกับ AIS แล้วค่ะ เที่ยวได้สนุก แชร์ได้ทุกโมเมนต์ เน็ตเร็วแรงไม่สะดุดกับเครือข่ายพันธมิตรทั่วโลก
สะดวกง่ายจบ ครบทุกบริการ และความพิเศษมากมาย เพื่อคุณ